You know, you know. Masivo. We run the world. Da, D.
Vamos con el ritmo, cintura, rodilla, al piso, baja y pasa el limbo.
Nos fuimos fuego.
Vamos con el ritmo, cintura, rodilla, al piso, baja y pasa el limbo.
และตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรีมุ่งหน้าไปสู่บริษัท WorkPoint
ที่จังหวัดปทุมธานีนั่นเองครับ
ค่ะ เป็นโครงการของ
ชมรมวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ของเราครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ชื่อว่าเจาะทุกมุมดูทุกซอกทีวีไทยปี หก ครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศนะฮะให้สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ไปพลาดโอกาสที่จะได้ไปในครั้งนี้นะฮะเดี๋ยวก็เก็บภาพให้ชมกันเต็มอิ่มเลย
สวัสดีครับ นี่รายการทีวีครับจะพาท่านผู้ชมจะไป รายการชิงร้อยชิงล้านนะครับ
ครับผมที่ไหนครับ
<laughs> ที่ไหนดีอ่ะ
อยากไปเจอใครมากที่สุด
อยากไปเจออยากไปเจอตุ๊กกี้ครับผม
ทำไมฮะเพราะอะไรฮะ
เพราะว่าเขาน่ารักดีครับ
ขอเบอร์ไหม
ขอเบอร์ไม่เป็นไรเขามีแฟนอยู่แล้วครับ
ปูนะพี่ปูอ่านหนังสือธรรมะอยู่นะครับ
ครับผม
ครับพี่ปูนี่อยากไปเจอใครพิเศษครับ
เอ่อ ผมก็ไม่รู้ว่าผมมาทำไม <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ดีก็มาอยู่ตรงนี้ได้
ครับ
กับเอ่อดิกชันนารีเล่มหนึ่ง
เหรอฮะ เอามาท่องด้วยเหรอครับ
อ่าใช่ครับก็ต้องกลับไปห้องศัพท์อีก
อ๋อฮะท่องกับอาจารย์อะไรฮะ
อ่าอาจารย์เป้ครับผม
ไม่ทิ้งใช่ไหมขยัน
ไม่ถึงเราจะมาสนุกสนานแต่เราไม่ทิ้งอยู่แล้วงานนี้
สุดยอด
โอเคขอบคุณครับผม
ก็นี่เป็นภาพบรรยากาศข้างบนนะฮะ แต่ว่ารถเนี่ยมันมีสองชั้นอยากรู้ไหมฮะข้างล่างเขาทำอะไรอยู่เดี๋ยวพาไปดูฮะ ข้างล่างเขาทำอะไรอยู่ไม่รู้ฮะ
นั่งกินขนมอยู่ครับ
อร่อยครับ
ติ๊งหนุ่ยครับติ๊งหนุ่ยพี่หนุ่ยเคยไปชิงร้อยไหมครับ
เคยครับ
อยากไปคราวนี้นี่อยากเจอใครเป็นพิเศษ
อยากเจอตุ๊กกี้พี่สาวเราเอง
เหรอครับไอดอล
ถูกต้อง ฮะมันเป็นเรื่องจริง
ครับผม
ลูกไม้ลูกไม้รู้สึกยังไงอยากไป
ก็ อ่า ก็ อ่า
ลูกไม้ก็ไม่อายนะครับถ่ายไปด้วยกินไปด้วยนะครับ
โอ้ยออกสื่อออกสื่อ
เสียชื่อดาวมหาลัยหมด
หัวเราะยังมีมารยาทก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ก็ไปครั้งแรกค่ะ ก็วันนี้ตั้งใจจะไปดูอะไรนะ
ดูใครครับ
โหน่งเท่งหม่ำจ้า
อ๋อที่รายการตีสิบ
ไกลๆนะเข้ามาเหรอ
ใช่
ตีสิบบ้าอะไรชิงร้อย
ไปติ้งหน่อยพาไปสัมภาษณ์เทียบโอหน่อย
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับชายหนุ่มและสาวสวยเทียบโอนนะครับ รู้สึกยังไงที่ไปชิงร้อยชิงล้านครั้งแรกครับ
เฉยๆครับ
ครับ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
สายสายออกไปเลยค่ะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับรู้สึกดีครับ
อยากไปดูใครเป็นพิเศษครับ
อยากไปดูใครอ่ะอ๋อผมผม
ไปดูอีสองตัวที่เต้นเปิดรายการ
ไปดู ใช่ ไปดูไอ้ที่เต้นอ่ะ
สอง
สองคน
เปิดรายการ
จะจำได้ไหมจำได้หรือเปล่า
ไปดูไอ้สองคนนั้นเหรอ
เราเรามาถามสาวสาวน้อยกันบ้างนะครับไปชิงร้อยชิงล้านครั้งแรกรู้สึกยังไงครับ
ครับเขาชื่ออะไร
เต้นตื่นเต้น
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อมุกมิฟ
ชื่อเบิ้ม
เฮ้ยเรายังไม่ได้บอกชื่อเลยอะ
ชื่อมุกมิฟ
ไปชิงร้อยชิงล้านนี่เราอยากไปดูใครเป็นพิเศษ
อยากอยากดูพี่สาว
พี่สาว
ใช่
นี่คือภาพบรรยากาศของพี่ๆน้องๆนักศึกษานะครับ แต่ว่ามีคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้มีส่วนสำคัญมากๆครับนั่นคืออาจารย์นั่นเอง ลืมอาจารย์ได้ไง เดี๋ยวไปคุยกับอาจารย์นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับอาจารย์พงศินพงษ์พิทักษ์นะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของชมรมนั่นเองนะครับ เราจะมาถามกันครับว่าสาเหตุอะไรถึงได้ไปที่ชิงร้อยชิงล้านแห่งนี้ ไปแล้วได้อะไรกลับมาบ้างครับผม
ครับผมก็เราไปเกือบทุกปีนะฮะชิงร้อยชิงล้านแน่นอนการไปครั้งนี้ก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการผลิตรายการโทรทัศน์ทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะปีหนึ่งหรือว่าคนที่ไม่เคยรู้ว่าเบื้องหลังเขาทำกันยังไงนะฮะไปครั้งนี้ก็จะเห็นเบื้องหลังการถ่ายทำสิ่งที่เราเห็นหน้าจอเฮฮาตลกโปกฮานะฮะเขาทำกันยังไงเขามีกระบวนการผลิตยังไงนะครับ ซึ่งตรงนี้ไปก็จะได้เรียนรู้ตรงนี้ครับผม
เชิญชวนหน่อยครับเผื่อปีหน้า
อ่าคือก็อยากให้มาสมัครเข้าชมรมวิทยุแล้วก็โทรทัศน์นะฮะเยอะๆนะฮะเราได้เรียนรู้กระบวนการทั้งการผลิตการวิทยุกระจายเสียงแล้วก็วิทยุโทรทัศน์ด้วยนะครับปีหน้าก็คิดคาดว่าน่าจะมาชิงร้อยชิงล้านอีกแต่ปีนี้รู้สึกว่าผู้ที่ไปอาจจะน้อยไปนิดนึงนะฮะเพราะว่าอาจจะเลิกดึกนะฮะแต่รวมไปถึงอาจจะไม่สะดวกหลายคนก็เลยไม่เป็นไรนะฮะไงปีหน้านะแน่นอนถ้าเกิดมาเยอะก็จะจัดสองคันเลยครับปีหน้า
อันนี้ก็มี Seguimos hasta el amanecer. Vamos con el ritmo, cintura, rodilla al piso, baja y pasa el limbo. Vamos con el ritmo, cintura, rodilla al piso, baja y pasa el limbo. Limbo. Esto está como, como pa, como pa, como pa rumbear, pa pasarla caliente con toda mi gente. Nos favorece el sol, tu bronceado y el calor.
นี่ถึงแล้วนะครับ บริษัท Workpoint Studio ฮะ ที่ปทุมธานีนะครับผม ออกเดินทางตอนเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งนะฮะ ถึงตอนนี้บ่ายสามโมงพอดี เดี๋ยวเสร็จจากนี้นะฮะลงลงรถเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะพาไปไหว้พระพิฆเนศนะฮะ ซึ่งเป็นปางมหาเทพเทพประจำของ Workpoint กันด้วยครับ และทุกครั้งนะครับที่เรามาที่ Workpoint Studio แห่งนี้ ทุกๆคนเลยก็ได้ก็ว่าได้นะครับ ก็คือจะต้องมาไหว้นะครับทำความเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่
คืออะไรคะ
รู้ไหมฮะว่าคืออะไร
คืออะไรไม่ทราบเลย
นั่นคือพระพิฆเนศนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคือปางมหาเทพฮะ
อ๋อ
นี่เลยทางด้านนี้เลยนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้เราก็จะมาทำความเคารพนะครับ มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะครับ
Should I marry Jane tonight? See, I would if I could. I'll do anything.
เนี่ยเป็นปางมหาเทพนะครับ ก็คือเป็นเทพแห่งศิลปะของแผ่นดินนะครับ ก็ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับ นั่นคือ Workpoint เป็นอย่างมากเลย
แล้วเขาก็บอกว่าท่านผู้ใดที่มากราบไหว้ที่นี่จะประสบความสำเร็จทุกอย่างค่ะ หน้าที่การงานทุกอย่าง
อ๋องั้นงั้นงั้นแป๊บครับ
ต้อง
ผมยังไม่ได้กลับไหว้เลย
เอาเลยครับ
นะครับครับ
นั่นก็คือภาพบรรยากาศของการบันทึกเทปรายการชิงร้อยชิงล้านนะครับ ที่พวกเราชาวชมรม อาร์ ที วี ของมหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรีของพวกเรานะครับ ได้ไปร่วมบันทึกเทปมานะครับโอ้โหก็มีเรื่องราวน่าสนใจเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นละครนะที่กำลังมาแรงมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงเงานะฮะหรือว่าสโมสรฟุตบอลนะครับที่ได้แชมป์ปีล่าสุดของ Thailand Premier League อย่างเมืองทองยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผมแต่ว่าที่เราไม่สามารถนำภาพบรรยากาศที่เป็นภาพสดๆมาให้ได้ชมกันได้เนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยต้องเก็บเอาไว้นะครับผมเพื่อจะไปออกอากาศในวันจริงๆนั่นเองนะฮะก็ไม่สามารถเอ่อไม่อนุญาตนะครับให้เอาไปออกอากาศก่อนนั่นเองเราก็เลยเก็บภาพนะครับสวยๆมาฝากนั่นเองฮะส่วนตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินทางจะกลับที่มหาวิทยาลัยของเรานะครับผมสำหรับสมาชิกชมรมท่านใดนะครับที่ไม่ได้มานะฮะแต่ว่าไม่เสียเปล่านะครับเพราะว่าทางชมรมเนี่ยกำลังจะติดต่ออีกสองรายการนะครับให้ไปอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าจะเป็นรายการไหนนะฮะรับรองว่าเด็ดแน่นอนนะครับส่วน อาร์ ที วี R
อาร์ ที วี News
RTVnews ในวันนี้นะครับก็คงจะต้องล่ำลากันด้วยแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ
Uh.
Uh, Day and night. Uh, I toss and turn, I keep stressing my mind, mind. I look for peace, but see I don't attain. What I need for keeps this silly game we play.